ผู้ที่ใส่ใจดูแลคนยากจนและผู้อ่อนแอย่อมเป็นสุข พระยาเวห์ทรงช่วยเขาในยามทุกข์ร้อน พี่น้องคะหลายครั้งที่เรามักจะจมอยู่กับความทุกข์ความไม่มีของตัวเองนะคะ แต่ถ้าพี่น้องมองคนรอบข้างนะคะ เราจะพบกับคนที่แย่กว่าเรานะคะ และพระเจ้าหนุนใจว่าให้เรานั้นดูแลคนที่ยากจนหรือดูแลคนที่อ่อนแอ หมายความว่าพระเจ้าต้องการให้เราถ้าเรามีพอนะคะ ถ้าเรามีภาระใจเรามีเพียงพอ เราแจกจ่ายให้กับคนที่มีน้อยกว่าเรานะคะ ในคนที่จำเป็นนะคะ หรือคนที่ มีความอ่อนแอมากกว่าเรา เราก็หนุนใจเขานะคะ พระเจ้าสอนให้เรามองชีวิตของคนอื่น มองถึงความจำเป็นของคนอื่น เพื่อเราที่จะจดจ่อกับตัวเองน้อยลงนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่ง เมื่อเราหว่านสิ่งใดให้กับผู้อื่นนะคะ เราจะได้เก็บเกี่ยวด้วยสิ่งที่เราหว่านนะคะ คนที่เอาใจใส่ดูแลคนที่ยากจน หรือว่าดูแลคนที่อ่อนแอนะคะ เราก็ย่อมมีความสุข เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการให้มีความสุขมากกว่าการรับนะคะ แล้วคนที่ได้รับพระพรคือคนที่แจกจ่ายให้กับผู้อื่น คนที่ไม่ต้องยืมจากผู้อื่นนะคะ เราจะเป็นผู้ที่ให้ยืม แต่เราจะไม่เป็นผู้ที่ขอยืมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลคนยากจน ดูแลคนที่อ่อนแอ ด้านจิตวิญญาณ หรืออ่อนแออะไรก็ตามความช่วยเหลือที่เขาต้องการเวลานั้นการหนุนใจนะคะ แล้วเราทำสิ่งนั้นเนี่ย เราก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเราก็จะหว่านสิ่งที่ดีออกไปนะคะ แล้วเมื่อถึงตาของเรานะคะ พระเจ้าก็จะฟังคำอธิษฐานของเรานะคะ เพราะว่าในเวลาที่เรามั่งมี เวลาที่จิตวิญญาณของเราเข้มแข็ง เราได้หว่านสิ่งเหล่านี้กับผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราทุกข์ร้อนมีความทุกข์นะคะ พระเจ้าก็ช่วยเหลือเรา การที่เราให้กับคนยากจนก็เท่ากับว่าเราให้พระเจ้าขอยืมนะคะ แล้วเมื่อเราให้พระเจ้าขอยืม มือของพระเจ้าใหญ่นะคะ เวลาที่พระเจ้าคืนเรา พระเจ้าให้คืนเรามากมาย มากกว่าที่เราให้คนอื่นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราสำแดงการขอบคุณพระเจ้า ด้วยการที่เรามอบพระพรของเรานั้นส่งต่อให้กับผู้อื่น เรามอบกำลังของเรา เรามอบช่วงเวลาที่ดีให้ของเราให้กับผู้อื่น ด้วยการหนุนใจผู้อื่นที่เขา อยู่ในความทุกข์ร้อนนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นการสำแดงถึงความรักของพระเจ้าออกไปจากชีวิตของเรา และเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจให้เราทำนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราได้จดจ่ออยู่กับผู้อื่น เราจะจดจ่อที่ตัวเองน้อยลงนะคะ เราจะสงสารตัวเองน้อยลง เราจะมีความเย่อหยิ่งน้อยลงนะ ถ้าเราใช้พระพร เราใช้สิ่งที่เรามี แล้วหว่านออกไป เราไม่เก็บเกี่ยวหรือห่วงไว้สำหรับตัวเพียงผู้เดียวนะคะ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า คนที่ยิ่งให้ก็ยิ่งมั่งคั่ง แต่คนที่หวงไว้ย่อมมีน้อยลงนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า กฎของในทางของพระเจ้ากฎของการหว่านนะคะสิ่งใดที่เราหว่านออกไปมันจะกลับมาทวีคูณนะคะแต่สิ่งใดที่เราไม่ได้หว่านมันก็จะไม่เกิดผลอะไรนะคะแล้วที่สำคัญคือพระเจ้าทรงควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเรานะคะแล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรนะแล้วผลตอบแทนการอวยพรกลับที่มาจากพระเจ้ามันมากกว่าการอวยพรกลับของมนุษย์นะคะถ้าพี่น้องช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือคนที่ยากจนช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนพี่น้องไม่ต้องคาดหวังที่จะเอาคืนนะคะให้ไปเลยแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ให้กลับคืนกับพี่น้องมากกว่านะคะ เป็นการให้ที่ไม่หวังผลนะคะเป็นการให้ที่ไม่ควบคุมนะคะหลายครั้ง จะมีหลายคนที่ให้กับคนอื่นแต่ ใช้เงินซื้อนะแต่คริสเตียนไม่เป็นแบบนั้นเราไม่ใช้เงินซื้อใครนะคะเมื่อเราให้เราให้ด้วยใจยินดีเราให้ด้วยความจริงใจเราให้ด้วยการที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลยนะคะเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ตอบแทนเราอย่างยุติธรรมนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ